เฮ้ย เฮ้ย เธอเป็นใครเนี่ย
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย โอ๊ย
นี่มันหมายความว่าไงนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เมยฟังผมก่อนสิ
ป๊าป๊าหนูอยากกลับบ้านแล้ว
นี่เราเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
กลับบ้านเถอะ
ไปเลยนะ โอ๊ย เฮ้ยเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยออกไป
ป๊าหนูอยากกลับ
โอ้ยออกไปดิ
ไม่ลง
เฮ้ย
ว้ายนี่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  ทำร้ายเด็กผู้หญิงเหรอ หยุดเลยนะฉันแจ้งตำรวจนะคะเธอ
ลงไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ลง
มันไม่ลงจริงๆใช่ไหม ฉันจะมีลูกได้ยังไงวะ
เอ้ย ไอ้ ป๊าป๊าหนูหิวอ่ะ
ฉันไม่ใช่พ่อเธอ ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วเนี่ย ว่าฉันไม่รู้จักเธอ กลับบ้านไปได้แล้ว
งั้นหนูไม่กินก็ได้ ไปอาบน้ำ ป๊าป๊า อาบน้ำให้หนูหน่อย
ทำอะไรของเธอเนี่ย โอ้ย
ก็หนูร้อนอ่ะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้เธอไม่กลับบ้านเธอเนี่ย เธอก็นอนที่โซฟาไปแล้วกันนะ เราอย่าขึ้นมายุ่งกับฉันที่ห้องแล้วกัน เฮ้ย นี่ เธอ ฉันบอกว่าให้ลงไปนอนที่โซฟาไง ขึ้นมาที่ห้องฉันทำไมอ่ะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไหน แน็ก ทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่เรียกตั้งนานไม่ได้ยินเหรอ
จัดเตียงอยู่อ่ะ เออไม่ นึกว่า เราไปเคลียร์กันที่ห้องรับแขกดีกว่าไหมอ่ะ ตอนนี้ห้องนอนยังไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้หมายความว่าไง เขาไม่ใช่ลูกของแน็ก แต่เป็นเมียน้อยของแน็กใช่ไหมอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเมย
ไม่ใช่อะไร ถ้ามันไม่ใช่ทำไมต้องทำตัวหลบๆซ่อนๆแบบนี้ด้วย ไม่ใช่เมีย แล้วให้มานอนบนเตียงแบบนี้ได้ยังไงอะและที่เปิดประตูใช้พวกมันทำอะไรกันหรอ
เมย นายไม่รู้จักเขาจริงๆนายเขาไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ
นี่ขนาดไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จักจริงๆเมยเดี๋ยวก่อน
ป๊าป๊า หิวแล้ว
ป๊าป๊าอะไร ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
นอนหลบ พ่อจะไปไหน
ฉันขอเตือนเธอครั้งสุดท้ายแล้วนะ ว่าให้เธอกลับบ้านของเธอไปซะ นี่เธอต้องการอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ก็หนูต้องการพ่อไง หนูไม่มีที่ไปจริงๆนะพ่อ ไม่ว่าพ่อจะไปที่ไหน หนูก็จะตามพ่อไปด้วย ป๊าป๊า หนูหิวแล้วเนี่ย หิวแล้ว
เมย เมย ฟังผมอธิบายก่อนสิ เฮ้ย นี่ลงมา
อย่าบอกนะคุณแม่กับคุณเมย์เขาเลิกกันแล้ว
นั่นน่ะสิ ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย ถ้าไม่เลิกกันก็น่าจะทะเลาะกันหนักเลยอะ
พ่อหนูตอนที่อยู่ที่ทำงานอะ พ่อหนูจริงจังกับงานมากเลยใช่ปะ รู้ไหมว่าตอนที่พ่อหนูอยู่กับหนูนะ พูดคะขาอ่อนโยนน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลย อีกอย่างนึงนะ พ่อใช้เสียงสองคุยกับหนู แล้วก็พ่ออาบน้ำให้หนูด้วยแหละขัดถูทุกซอกทุกมุมสะอาดหมดจด
ไม่ทำงานทำการกันหรือไงคะ
ขอโทษครับเดี๋ยว
ค่ะ เดี๋ยวพวกเรารีบทำงานค่ะ
มีปัญหาอะไรกันอีกแล้วอ่ะ
ป๊าป๊า ป้าคนนี้น่ากลัวมากเลย โมโหดุร้ายอย่างกับนางยักษ์ดุพี่ๆเขาจนพี่เขาเศร้าเสียใจกันหมดแล้ว
นี่เมย ผมว่าคุณมันจะเกินไปแล้วนะ หัดแยกแยะบ้างสิ เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนี้อีกเนี่ย เราคงทำงานร่วมกันไม่ได้แล้วนะ
งั้นฉันลาออก
ไม่เป็นไรนะ ต้องร้องไห้
อย่าเสียใจไปเลยนะครับคนสวย มาดื่มกับผมดีกว่า ขอแบบนี้อีกแก้วหนึ่งนะครับ คุณเสียใจไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก เอางี้ไหม ผมมีข้อเสนอให้คุณ ผมอยากให้คุณนำข้อมูลของบริษัทเก่าคุณทั้งหมด มาให้กับบริษัทของผม เพื่อให้บริษัท CLD ของผม ชนะในการนำเสนอโปรเจกต์พันล้าน น่าสนไหม และผมก็จะให้คุณมาทำงานในบริษัทของผมในฐานะรองประธาน ถึงขั้นนี้คุณยังจะคิดเยอะอีกเหรอที่คุณต้องมาร้องไห้เสียใจแบบนี้ก็เพราะไอ้แน็กไม่ใช่เหรอ คุณไม่อยากเห็นมันตกต่ำบ้าง
ป๊าป๊า อยากไปโลตัส
ไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
จะไปทำไมเล่า
อยากกิน KFC
โอ้ คุณแน็ก ดูท่าทางว่าคุณจะรักลูกสาวคนนี้มากเลยนะครับ ถึงขั้นพามาคุยโปรเจกต์พันล้านด้วยเลยเหรอ แต่ต้องเสียใจด้วยนะครับ โปรเจกต์นี้ต้องตกเป็นของผม
ผมว่าคุณบอยคงเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ ยังไงบริษัทของผมจะต้องได้โปรเจกต์นี้ไป เพราะว่าผมเนี่ย มีประสบการณ์ แล้วก็ผลงานที่มากกว่าคุณ เพราะว่ายังไงคุณเชอแตมก็ต้องเซ็นโปรเจกต์นี้กับบริษัทผมนะครับ
แต่ว่าข้อมูลของบริษัทคุณทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับคุณแน็ก
นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
เสียใจด้วยนะคะคุณแน็ก ก็อย่างว่าแหละค่ะ คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด
ฮัลโหลเลขา ไปตามสืบมาให้ผมหน่อยนะ ว่าใครที่เผยแพร่ข้อมูลของบริษัท
ไม่ต้องไปตามสืบหรอกครับ เพราะคนที่ให้ข้อมูลกับผมมาเนี่ย คือคุณเมย นางเอกแสนโง่เขลาของคุณไงครับ สวัสดีครับคุณเชอแตม
วันนี้คุณไม่ต้องมาคุยโปรเจกต์กับฉันแล้วนะคะ ฉันไม่อยากร่วมงานกับคนทุจริตแบบคุณ แล้วก็อย่าหวังนะ ว่าในอนาคตการทำงานสายงานนี้ของคุณมันจะรุ่งเรือง เพราะว่าฉันจะติดแบล็คลิสต์คุณ ไม่ให้คุณมีที่อยู่ในสายงานนี้ต่อไป
นี่มันหมายความว่าไงครับคุณเชอแตม เดี๋ยวครับคุณเชอแตม
ก็หมายความว่าการกระทำที่เลวทรามต่ำช้าของคุณเมื่อกี้ มันถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลแล้วสิครับ
ฉันเป็นนางเอกก็จริงค่ะ แต่ฉันไม่ได้โง่
เมย
คุณจะตามฉันมาทำไมอีกอะ
เมย คุณช่วยตามน้ำไปก่อนนะ ทำเหมือนว่าเราทะเลาะกัน แล้วเลิกกัน ผมกำลังสงสัยว่าบริษัทคู่แข่ง กำลังสร้างแผน เพื่อที่จะมาล้วงความลับจากบริษัทเรา
อย่าเสียใจไปเลยนะครับคนสวย มาดื่มกับผมดีกว่า ขอแบบนี้อีกแก้วหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้คุณว่ายังไงนะ คนโง่ ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดอย่างนั้นเหรอ แต่ผมว่าตอนเนี้ย คนที่คิดว่าตัวเองฉลาด มันโง่ยิ่งกว่านะครับ ที่รักครับ เราไปเซ็นโปรเจกต์ พันล้านกันเถอะครับ
พ่อคะ
พ่อมึงสิ
เห็นไหมพ่อคุณเลย